Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. นะครับ كيف حالكم เป็นยังไงบ้างนะครับ นักเรียนของครูทุกคนนะครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับวิชาภาษาอาหรับ ป.3 นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย เจ๊กูก็มีเรื่องใหม่ๆ ที่จะมาสอนพวกเราทุกคนนะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปเจอกับเรื่องใหม่ในวันนี้เนี่ย เจ๊กูมีหนึ่งคำถามนะครับ ซึ่งหนึ่งคำถามเนี่ย เจ๊กูจะถามพวกเราทุกคนนะครับ ใน ป.3 นะครับ ฟังให้ดีนะครับ คำถามนะครับ คำถามมีอยู่ว่า นักเรียนนะครับ อยู่กับใครที่บ้าน อันนี้เป็นคำถามง่ายๆ นะครับ คำถามง่ายๆ คำถามคือนักเรียนเนี่ยอยู่กับใครที่บ้านนะครับ คำตอบไม่ใช่คำตอบอื่นนะครับ มีคำตอบเดียวเท่านั้นก็คืออยู่กับครอบครัวของฉันนะครับ ซึ่งครอบครัวเนี่ยก็จะมีพ่อ มีแม่ มีพี่สาว มีน้องชาย มีน้องสาวนะครับ โอเคนะครับ เรามารู้เกี่ยวกับครอบครัวภาษาอาหรับนะครับ ภาษาอาหรับเรียกว่ายังไงนะครับ พ่อหรือแม่เป็นภาษาอาหรับเรียกยังไงนะครับ โดยวันนี้เนี่ยจะมีเรื่องใหม่ก็คือเรื่องครอบครัวของฉันนะครับ แรกเลยนะครับ ในครอบครัวของเราเนี่ยก็คือไม่ใช่ใครนะครับ ไม่ใช่คนอื่นคนใดนะครับ ก็คือเราเองนะครับ ไม่ว่าเราเนี่ยจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายเนี่ย ภาษาอาหรับเรียกว่า อานา อานา แปลว่าเรา ผมเอง หนูเอง ดิฉันเอง ภาษาอาหรับนะครับ คนต่อไปก็คือคนสำคัญที่สุดในครอบครัวของเราก็คือ พ่อและก็แม่นะครับ ซึ่งภาษาอาหรับเนี่ย พ่อเนี่ยเขาจะเรียกว่า อาบี หรือพ่อของเราเนี่ยก็คือ อาบี พ่อของฉัน ส่วนแม่ของฉันเนี่ยก็จะเรียกคำว่า อุมมี อุมมี เป็นภาษาอาหรับนะครับ คนต่อไปนะครับ หลังจากพ่อแม่ของเราแล้วเนี่ย ก็คือ น้องชาย พี่ชาย Abe kito, adik kito, พี่สาว น้องสาว เขาเรียกว่าอะไรภาษาอาหรับ เขาเรียกว่า อาคี อาคี แปลว่าพี่ชายของฉัน หรือน้องชายของฉัน อีกคำหนึ่งก็คือ อุคตี แปลว่าพี่สาวหรือน้องสาวของฉัน เป็นผู้หญิง อุคตี แต่ถ้าผู้ชายก็คือ อาคีของฉัน พี่ของฉัน น้องของฉันนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ คนสำคัญเหมือนกันในครอบครัวของเราก็คือ คนแก่ๆ นะครับ ก็คือปู่ย่าตายายนะครับ ซึ่งภาษาอาหรับเขาจะเรียกว่า จัดดี ก็คือคุณปู่หรือว่าตาของเรานะครับ เป็นผู้ชายนะครับ จัดดี อ่านว่า จัดดี แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยก็จะเรียกว่าคุณย่า คุณยายนะครับ ซึ่งจะเรียกภาษาอาหรับว่า จัดดะตี จัดดะตี ผู้หญิงนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับ สำคัญเหมือนกันในครอบครัวของเรานะครับ ซึ่งคนนั้นเนี่ยก็คือใคร ก็คือคุณอาของเรานะครับ หรือเป็นพี่น้องของพ่อของเรานะครับ ซึ่งภาษาอาหรับเนี่ยเขาจะเรียกว่า อัมมี เป็นผู้ชายนะครับ เป็น pok daro kito นะครับ พี่น้องของพ่อที่เป็นผู้ชาย อัมมี แล้วก็ผู้หญิงล่ะ พี่น้องของพ่อที่เป็นผู้หญิงล่ะ อัมมะตี อ่านว่า อัมมะตี แล้วก็คู่สุดท้ายนะครับ ซึ่งจะมีอยู่เหมือนกันในครอบครัวของเราก็คือใคร ก็คือ พี่น้องของเราที่เป็นฝั่งของแม่ของเรา พี่น้องของแม่ของเรา ผิดนะ พี่น้องของแม่ของเรา ซึ่งมีใคร ก็คือคุณน้าของเรานั่นเอง น้าผู้ชายเนี่ย เขาจะเรียกภาษาอาหรับว่า คอลี อีกครั้งหนึ่งก็คือ คอลี แล้วถ้าผู้หญิงล่ะ ผู้หญิงเขาจะเรียกว่า คอลาตี คอลาตี ผู้หญิงที่เป็นพี่น้องของแม่ของเราครับ ครับ ลำดับต่อไปเนี่ย ก็มีการบ้านนะครับ วันนี้มีการบ้าน เจ๊กูก็มีการบ้านนะครับ การบ้านวันนี้ก็คือให้นักเรียนเนี่ย เขียนภาษาอาหรับ พ่อภาษาอาหรับเขียนว่ายังไงนะครับ 10 ข้อนะครับ อินชาอัลลอฮ์นะครับ ทำในไหน ทำในกระดาษหรือในสมุด แล้วก็ส่งในอัลบั้มในวิชาภาษาอาหรับเรื่องครอบครัวนะครับ เอาละครับ วันนี้นะครับ มีแค่นี้นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะเนี่ยเราอยู่ในช่วงโควิดนะครับ ขอให้ทุกคนเนี่ยอย่าไปเล่นที่มีคนเยอะๆ หรือถ้าจะไปออกนอกบ้านเนี่ย ให้ทุกคนเนี่ยใส่หน้ากากด้วยนะครับ ใส่หน้ากากเพื่อปกป้องไวรัสโควิดโคโรนานะครับ หรือโควิด-19 นะครับ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆ นะครับ ย้ำนะครับ เวลาเราไปไหนจับอะไรเนี่ย ให้ล้างมือบ่อยๆ นะครับ เพื่อให้เราเนี่ยปลอดภัยจากโควิด-19 นะครับ โอเคนะครับ ใครมีอะไรสงสัยก็ทักไลน์ส่วนตัวของครูได้นะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ وبالله التوفيق والهداية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.